สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ก็มาเริ่มต้นที่ปั้มไทยออยล์นะครับ เติมลมยางก่อน เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันแล้วก็ออกเดินทางนะครับ อีก 15 นาที 7 โมงครับผม คาดว่าจะถึง บ้านเบอร์ประมาณ 10 โมงนะครับ ให้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงเลย โอเคครับ ตอนนี้มาแวะปั้มนะครับผม อากาศเย็นมากเวลาขี่มอเตอร์ไซค์หน้าหนาว ไม่เคยเจอมาก่อน 7:40 ละ เดี๋ยวก็จะไปต่อนะ แต่อากาศ เย็นเหลือเกิน ท่าทางจะได้แวะพักตลอดเลย ก็เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ก็มาแวะพักที่ปั้มปตทนะครับ เป็นจุดที่ 3 เวลาประมาณ 8:30 ขี่มาแล้ว 57 กิโลนะครับ อุณหภูมิประมาณ 22 องศา ก็อุ่นขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่าก็ต้องพักรถเพราะว่ามือชาไปหมดแล้ว เย็นเกิน ได้ ไก่อบชั้นอ้อยมั้งก้อนๆกินแก้หิวนะ เพราะอุ่นขึ้นหน่อย รสชาติก็อร่อยดีแน่นๆดีตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านเบิร์ดละ 102 กิโลเมตร